เออคือว่า ขอบคุณนะครับที่ช่วยพวกเราเอาไว้ เออฉันเป็นนักผจญเพลิงนะการช่วยคนต้องมาก่อนอยู่แล้ว พูดออกมาได้นะ ที่ช่วยคนพวกนี้ก็เพื่อคะแนนไม่ใช่หรือไง อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับนายซิเรามันก็ไม่ต่างกันหรอก อย่ามาทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลย ถ้าตราบใดยังหวังสิ่งตอบแทนอยู่ หมอนั่นยังไม่โผล่หัวมาอีกเหรอ คงจะรอเก็บรวดเดียวอีกละสิท่าอย่าบอกนะว่าเล็งปราสาทเอาไว้ แบบนั้นไม่ไหวหรอกพวกคุณไปอะไรกันไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกันได้ อีกไม่ช้าโลกก็จะจบสิ้น ไม่จริงใช่ไหม ปราสาทเหรอ งานเข้าเหรอ เสียท่าจนได้
Mission failed. Players ranking.
หายไปอีกหนึ่ง ยิ้มอะไรของคุณนะ มีคนตายเลยนะ นี่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นหรือไง